น้องเป้บอกครูนะคะว่าเมื่อวานนะคะ เรียนจบปุ๊บเลย น้องเป้ลองขึ้นไปที่บ้านนะคะทักแฟนเลย
ใช่ เราขึ้นไปบ้านเราไปดูคนข้างข้างตัวเราคนรอบข้างเราอ่ะก็เลยเอามือมาดูเลยก็ลองทายดูเนาะว่า
เออ
เส้นวาสนาค่ะเส้นเสาเขาอะค่ะมาจากเส้นชีวิตก็เลยทักเข้าไปว่าอะไรนะเนี่ยวาสนาเนี่ยต้องมาจากตัวเองล้วนๆแล้วเขาบอกว่านี่ถ้าเธอทักพี่นะ
เออ
เหมือนเธอทักลูกค้าอย่างนี้นะเธอเนี่ยจะได้ลูกค้าเยอะเออแม่นเลยอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
เออ นะแล้วมีเส้น
เขาบอกครูอย่างนี้
ไหนแม่นอีกมีเส้นไหนแม่นอีกที่ไปดูมา
ก็มีหลายเส้นนะเส้นใจด้วยเส้นอะไรอย่างนี้ด้วยเส้นสมองอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แปลว่าคนใกล้ตัวยังเชื่อเลยใช่ไหมว่าทักแม่นแล้วเนี่ย
ใช่เขาบอกว่าถ้าเธอทักแบบอย่างเงี้ยคือมันเหมือนว่าทักอะไรก็ได้ให้คนแบบมันตรงเขาอะตรงใจเขาสักนิดนึงอะ
อืม นะ
แค่นั้นอะประมาณเนี้ยค่ะ
นะแปลว่าถ้าเกิดแฟนคิดว่าเราทายได้แล้วเนี่ยคนอื่นก็เชื่อนะจะบอกให้คนข้างตัวเชื่อคนอื่นก็เชื่อนะ
ลองแบบเนี้ย
อันนี้พี่บอกนักเรียนทุกคนเลยถ้าเธอทำให้สามีเธอลูกเธอเชื่อไม่ได้นะคะไม่มีคนอื่นเชื่อเธอหรอกเพราะอะไรเขามาดูดวงหรือมาสักลายมือในบ้านเขาเห็นสายตาสามีเธอสายตาลูกเธอมองเธอด้วยการดูหมิ่น จำไว้นะเขาจะรู้สึกเลยว่า มีรังสีอำมหิตในบ้านหลังนี้นะคะแต่เมื่อไหร่ที่สามีหรือลูกมองมายิ้มแบบ ชื่นใจนะแม่ทายโป๊ะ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 อย่างนี้นะรับรองปังทุกคนนะคะจำไว้เลยพี่สอนเลยนะว่าถ้าคนในบ้านยังไม่เห็นชอบกับเราถ้าเราไปให้คนอื่นเชื่อเป็นไปไม่ได้นะคะ โปเป้รับรองความปังได้เลยนะคะ <laughs>
ขอบคุณค่ะ